สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาของกินแถวเยาวราชกันนะคะทุกคน มาเริ่มที่ร้านแรกนะคะ เป็นหูฉลามน้ำแดงบลั่นดีค่ะ โอ้โอเขาทำอะไรกันนะคะ เขากำลังผัดไฟลุกโชนเลย โอ้คนรอทานอาหารกันเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วกำลังจะได้กินกันแล้วนะทุกคน